สวัสดีครับดีครับ.com นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการตั้งเวลาสำหรับการ เซฟไฟล์กู้คืนอัตโนมัติ ใน Excel นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเวลาเราทำงานไป อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นไฟดับหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับทำให้คอมเราดับไปแล้วก็เราไม่ได้เซฟไฟล์งานของเราทีนี้ใน Excel ก็จะมีฟังก์ชันการเซฟไฟล์กู้คืนข้อมูลอัตโนมัติ ซึ่งก็ มีการกำหนดเวลาไว้ว่า จะมีการเซฟอัตโนมัติทุกๆกี่นาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ วิธีตั้งค่าทำดังนี้นะครับ ให้คลิกที่แท็บไฟล์นะครับ พอคลิกที่แท็บไฟล์ปุ๊บก็จะเลื่อนลงมาที่คำสั่ง Option ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกคำสั่ง Option ปุ๊บ เมื่อหน้าต่าง Excel Option ปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็มาคลิกที่แท็บ Save ตรงนี้นะครับ สังเกตตรงหัวข้อ Save Workbook ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ตัวเลือกตรงนี้นะครับ Save Auto Recover Information every 10 minutes นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นค่าเริ่มต้นของ Excel นะครับ ตั้งค่าไว้ว่าจะมีการ บันทึก ไฟล์กู้คืนอัตโนมัตินะครับ ทุกๆ 10 นาทีนั่นเอง ก็คือสมมติว่าถ้าเราทำงานไปได้สัก 11 นาทีแล้วเรายังไม่ได้เซฟไฟล์ แล้วเกิดไฟดับขึ้นมา อย่างน้อยเราก็จะได้ข้อมูลช่วง 10 นาทีแรกนั่นเอง แต่ถ้าเราทำงานไปแค่ 5 นาที 6 นาที ไฟดับคอมดับยังไม่ได้เซฟไฟล์ เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะว่า Excel ยังไม่ได้เซฟไฟล์สำหรับกู้คืนให้เรานั่นเอง ทีนี้ถ้าเราต้องการปรับเวลาตรงนี้ให้มันเร็วขึ้น ก็สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า ผมตั้งเป็น ทุกๆ 5 นาทีสมมุติว่าเป็น 5 นาทีนะครับ ปรับตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเคไป ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเวลาเซฟอัตโนมัติตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ Excel ก็จะมีการเซฟ ข้อมูลสำหรับการกู้คืนอัตโนมัติให้เราทุกๆ 5 นาที นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานได้สัก 5 นาที 6 นาที แล้วไฟดับไม่ได้เซฟไฟล์เงี้ยเราก็สามารถ กู้คืนข้อมูลได้ในช่วงเวลา 5 นาทีนั้นนะครับ หรือว่าทำงานไปแล้ว 12 นาที ไฟดับอย่างนี้นะครับ เราก็ยังสามารถกู้คืนข้อมูลในช่วง 10 นาทีได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่หัวข้อนี้นิดนึงนะครับ keep the last auto recover version if close without saving ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถรู้ได้ว่าไฟล์เซฟข้อมูลอัตโนมัติของเราเนี่ยจะถูกเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ก็ค่าเริ่มต้นไฟล์ที่เซฟอัตโนมัติก็จะอยู่ที่ Drive C นะครับโฟลเดอร์ user แล้วก็ชื่อ user ของเรานะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ app data roaming Microsoft แล้วก็ Excel นะครับ เราก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลสำหรับกู้คืนอัตโนมัติได้ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกปุ่มโอเคไป หลังจากนี้เวลาเราทำงานไปนะครับ ทุกๆ 5 นาทีหรือว่าตามตัวเลขที่เราตั้งค่าไว้นะครับ Excel ก็จะทำการบันทึกข้อมูลสำหรับการกู้คืนอัตโนมัติไว้ให้เรา ทีนี้มันก็อาจจะมีปัญหานิดนึง สมมติว่าไฟล์งานเราใหญ่มากๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเราตั้งค่าการบันทึกข้อมูลการกู้คืนอัตโนมัติไว้ถี่เกินไปอย่างเช่น 2 นาที 3 นาที 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันบันทึกบ่อยๆ เกินไปในขณะที่ไฟล์เราใหญ่มากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้อย่างเช่นเครื่องอืดอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตั้งเวลาสำหรับการกู้คืนอัตโนมัติตรงนี้ครับ เราก็ตั้งให้มันสมเหตุสมผลนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำงานอะไรที่ทำให้ขนาดไฟล์ใหญ่มากเกินไป ตั้งค่าไว้ถี่ๆก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องทำงานกับไฟล์ขนาดใหญ่เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ตั้งค่าบันทึกถี่เกินไป มันจะทำให้เครื่องเราช้าได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ